สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เรามาเหมาไผ่นะครับ เหมาไผ่ <laughs> เอาไผ่สามกอ มาเบิ่งกันครับ เฮาสิเอาไปเฮ็ดอิหยัง ตัดเด้อ มันพอเคิ่งกออยู่ <laughs> ฮ้อนแฮง ไปเฮ็ดเวียกเฮา วันนี้เป็นมื้อที่สองครับ เฮามาตัดไม้ไผ่นะ เฮามาเหมาเพิ่นนะครับ เฮาใส่นี่ครับ เลื่อยนี่ครับ ซื้อมาแค่ 69 บาทนะ 69 บาท ไปเบิ่งความคม ตัดได้อีกเคิ่งกอแล้วครับ นี่นะ หลายแฮงไผ่ เดี๋ยว ตัดได้ <coughs> ไผ่ไปเฮ็ดร้านเฮานะครับ หลาย ได้ประมาณ 100 กว่าแล้วล่ะ ทางนี้ก็สิประมาณ 100 กว่าคือกัน ทางพุ้นก็หลายเติบ ไปเฮ็ดงานเฮา ตัดได้แล้วครับ เคิ่งหนึ่ง <laughs> เคิ่งกอ เหลืออีกสองกอเคิ่ง มา เฮามาเหลา เหลาไปไว้นะครับ จะ 6 โมงแล้วครับ เฮาขนไม้ไผ่นะครับ มาได้สองเที่ยวครับ เฮาตัดได้เคิ่งกอครับ ปู๊น เที่ยวแรก เห็นบ่ เที่ยวแรก เที่ยวสองครับ <laughs> ถ่านนี่หลุด เที่ยวสองเหลืออยู่อีกเคิ่งหนึ่งครับ แล้วก็อีกสองกอเคิ่งครับ เบิ่ง เฮาสิเอาไปเฮ็ดอิหยังนะครับ เฮาสิปรับปรุงร้านเฮาใหม่ เสร็จแล้วครับ เฮาได้ไม้อยู่สามกองครับ เฮาแยกไม้ ค่ำพอดี มื้อนี้ฝนตก ฝนตกช่วงบ่ายนะ เอา มื้ออื่นสู้ใหม่ มาแต่ 6 โมงครึ่ง <laughs> เดี๋ยวได้ส่ำนี้ เคิ่งหนึ่งนะ เคิ่งกอ เนี่ย เหลืออีกเคิ่งกอ แล้วอีกสองกอครับ ไปเฮ็ดงานเฮา เห็น เฮาขนแล้วล่ะครับ แผนละ เดี๋ยวมาตัดนะ ไป เอาไปมัด มัดอยู่เทิงรถนะ ได้แล้วครับ ไปได้บ่ ขาดคือมื้อวานบ่ เชือกขาดครับ ขาดสองหม่อง สองเทื่อ ฮะ มื้อวานพาเบี่ยงครับ ทางบ่ดีครับ ทาง ไป เดี๋ยวมันสิบ่แล้วง่าย มันตัดเสร็จแล้ว กอหนึ่ง โคตรล้วนเลย โอ้ แต่ว่าบ่ทันสร้าง บ่ทันเฮ็ดลำมันครับ ได้อยู่ประมาณจักสามรถ สี่รถ เพราะมันแก่หลายบ่ได้บัดนี้ สิเหลือกอนี้ กอนี้ กับกอนั้น สองกอ ไปเฮ็ดงานเรา ค่ำแล้วครับ กลับบ้านกัน นี่ ได้ไม้ 25 ลำครับ บ่เอาไปหลายว่าเด้อ อย่ามันหลุด ไป มื้ออื่นมาใหม่ เฮามาเริ่มตัดกอสองครับ ตัดกอสอง หลังจากเฮาสูบปลาแล้วนะ มาตัดกัน สิเลี้ยวมื้อใดนะ คือเก่าครับ เลื่อยใบอันนี้คือเก่าล่ะ ซื้อมาบ่ถึง 100 ดอก เข้าดีดี ตัดไผ่กอที่สอง นี่เฮาล้มไว้ มื้อวานไหน มื้ออื่นไหนอยู่แล้ว เหลือส่ำนี้ครับ เหลือกอนี้ พี้ เอาขึ้นรถ ได้แล้ว มื้ออื่นไหนอยู่แล้วครับ ไป เอาไปมัด ไปมัดไผ่ ขนเมือบ้านบัดนี้ กอที่สองครับ นี่ เฮาตัดแล้วแล้ว พู้นเทิงรถก็มี ขนขึ้นแล้วแล้ว ไอ้กอนี่ครับ จักไผ่หยัง เบิ่งลำยาวๆ นี่น้อยๆ ยาวๆ เอาล่ะ ยังเกี่ยวได้บ่ ไป ขนไม้เทิงรถไปไว้ก่อน ฮ้อนแดดแฮงครับ บ่าย 2 ครึ่ง ขนขึ้นแล้ว โอ้ย มาเบิ่งไผ่กอนี้ครับ กอสาม อันนี้สางได้ 2 ชั่วโมงแล้วครับ ไผ่บ่ทันได้จักอัน มันจะเป็นจั่งซี้ สานกันอยู่ นี่ สานกันอยู่ เดี๋ยวผมดึงออกมาให้เบิ่งนะ ว่ามันเป็นจั่งใด ตัดแล้ว มันเกี่ยวกันอยู่พู้นใน ถามว่ายาวบ่ ยาวนะครับ แต่ว่ามันพันกัน พันกัน พันกันไป ไป มาเบิ่งทางนี้เลย เห็นบ่ ยาว ยาว แต่ว่าลำมือกับไผ่เลื่อย แต่ว่าเนื้อหนาดีนะ เป็นแขนง กอสามครับ ตัดได้ประมาณครึ่งหนึ่งครับ ครึ่ง <laughs> ไม้ได้ประมาณนี้ครับ ไม้เป็นแบบว่างอนะครับ คล้ายๆ กับไม้ไผ่กิมซุงนะ เพราะว่ามันบ่ได้อันนั้นแหม บ่ได้อันสางออกจักเทื่อ มันก็ข้างในกอ สานกันอยู่ มันเบื่ออยู่ เฮาก็สิขนเมือบ้านครับ ไปซื้อของพอดี ขนเมือบ้าน ขนขึ้นรถพู้น รถจอดอยู่พู้น ไป ขน ฮ้อนหลาย เฮาตัดแล้วแล้วครับ พู้นเลย แปนแล้ว เหลือตอน้อยๆ ตอสูงมันไขว้กันนะครับ เฮาเอาออกบ่ได้ จ่งไว้เพิ่น ให้มันเป็นหน่อนะครับ หน่อแทงออกข้าง สามกอครับ ใช้เวลาประมาณ 22 มื้อ เฮ็ดแหน่บ่ได้เฮ็ดแหน่ เฮาขนเมือบ้าน ไป เมือบ้าน เมือบ้าน เดี๋ยวมาขนอีก เฮาขนไม้ครับ เฮาตัดแล้วแล้ว เฮาขนมาไว้เบิดแล้ว สี่ โอ้ย สามกอครับ นี่ครับ อู้ แห้งเบิดแล้ว พู้น เทิงรถก็มี พู้น เห็นบ่ ได้หลายอยู่ครับ คือว่าได้หลายอยู่ เบิ่งเฮาสิเฮ็ดอิหยังบาดนี้นะ ร้านเฮาปิดปรับปรุงนะ ร้านเฮาปิดปรับปรุงอยู่ เราปิดปรับปรุงร้านอยู่นะครับ ที่เฮ็ดให้ทันเมษานะครับ ไปเปิดเดือนเมษา เปิดอีกเทื่อหนึ่งนะ ไม้เราได้มา เบิ่งว่าเราเอาไม้สิมาเฮ็ดอิหยังนะครับ สำหรับ EP นี้ก็เป็นการไปตัดไม้ <laughs> ไม้ไผ่ เราไปเหมามา 1,000 นะครับ คันซื้อเหล็กบ่ไหวครับ เหล็กบ่ไหว สระน้ำเราก็สูบปลาออกแล้วครับ เหลือแต่ปลาน้อยครับ นี่ร้านกำลัง บ่ได้เฮ็ด บ่ได้อยู่เลย เพราะว่าไปเปิดอีกร้านหนึ่งอยู่พุ้น อยู่อั่นหน้าซีเจนะครับ ฝากติดตามแหน่เด้อครับ ฝากติดตามครอบครัว MMK นะครับ ว่าเราเฮ็ดอิหยังต่อๆ ไปนะครับ เฮ็ดแล้วนะครับ ก็คือว่าเราอยากเฮ็ดให้มันดีคักกว่าเก่านะครับ ก็เลยได้ปิดตรงนี้ลง แล้วไปขายน้ำอยู่ข้างหน้านะครับ อยู่หน้าซีเจ อยู่ซีเจก็ผมเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็หยุดนะครับ ก็ถึงย้ายมาพี้หมด คืนคือเก่า คืนคือเก่านะ สำหรับ EP นี้ก็ไปตัดไม้นะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ที่รับชมนะครับ คลิปต่างๆ ที่ครอบครัว MMK ลงนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ คอมเมนต์มาบอกกันว่าปรับปรุงตรงใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีมีชัย สุผู้สุคน มีเงินใช้ สุผู้สุคน สวัสดีครับ